และก็เป็นเดนนิส มูริลโลที่วิ่งมายิงเข้าไปแต่โดนเซฟซ้ำได้กับเสียหน้า แต่ว่ายังไม่ดีใจเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเช็ค VAR โอเคได้ประตูดีจะได้ดนตรีมา สวัสดีครับไม่ได้มาผมโจ้ ICEBERG และนี่คือเต็มข้อฟุตบอลแร็พฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี เปิดชลบุรีสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด นาทีที่ สิบเอ็ด สุภโชคได้โยนบัญชนินแซ่เอียกระโดดปัดโลดโผนสุภชัยไหลต่อให้ไมคอนไม่อ่อนโยนซะเต็มข้อติดเซฟชลบุรีก็ยังไม่โดน นาที สี่สิบสี่ ชันมงคลจ่ายให้ยูยังซูจ่ายต่อให้วรชิตได้หลุดไปดวลเด็กกับโกแล้วก็กัดจะยิงไปเสาไกลศิวรักษ์ยิงยอดเยี่ยมปัดปลายมือออกไป นาที หกสิบเก้า มูริโรโดนเหยียบเท้าย่ำเข้าไปดอกนี้มีเจ็บปวดรวดร้าวหลังจากเช็ค VAR ก็ชัดเลยช็อตนี้ฟาวกรรมการเดินมาชี้เป็นจุดโทษนบัตรนาวและก็เป็นเดนนิส มูริลโลที่วิ่งมายิงเข้าไปแต่โดนเซฟซ้ำได้กับเสียหน้า แต่ว่ายังไม่ดีใจเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเช็ค VAR โอเคได้ประตูดีจะได้ดนตรีมา
เดี๋ยวครับ ขอครับขออย่ามายุ่งครับตรงนี้
เออ ขอเช็ค VAR ก่อนครับ
เอาโซโล่ครับ บรรเลงเลยครับที่ชลบุรีสเตเดียม
ทดเวลาบาดเจ็บฉันมงคลกดจากซ้ายยิงยังสูงไม่ทันแล้วแต่วรชิตยังเก็บได้แล้วก็ยิงทดเจ็บซิกเนเจอร์ทำไม้ตายส่งมันซุกที่ก้นตะข่ายเก็บใช้ให้ฉลามชล
<laughs> เออวันนี้ไม่ได้ไม่ได้ดีใจนะจริงๆสามสามรอบแล้วไอ้ไอ้ยิงแต่ว่า VAR ไม่ได้แต่ว่าวันนี้ไอ้รอก่อนรอก่อนแต่ไม่มีปัญหาได้ได้กีตาร์ทุกคนดีใจไอ้ดีใจด้วยขอบคุณครับขอบคุณครับ